พี่ช่างตัดขนขึ้นทรงไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเป่าขนให้แห้งตีขนให้ฟู แล้วค่อยมาแต่งขนละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการตัดขนด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากพี่ช่างตัดขนน้องนะครับ ขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรแล้วก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเป่าขนกัน ระหว่างที่เราอาบน้ำเราก็จะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องไปแล้วนะ แล้วก็เช็ดหูทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องแล้วนะครับ ตัดเล็บให้เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ช่างจะเป่าให้แห้ง แล้วก็ตีขนให้ฟู จากนั้นเราจะไปตัดขนด้วยกรรไกรละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นทรงหมีเท็ดดี้กลมๆครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัดขนน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ พี่ช่างกำลังสางขนแล้วก็ตัดขนให้น้องนะครับ เป็นทรงเท็ดดี้ ทรงหมีเท็ดดี้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นเท็ดดี้สั้นหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ ตัวนี้พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนให้นะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้ทรงกลมๆแบบนี้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ถ้าสนใจใช้บริการตัดขนหรือว่าบริการรับส่งนะครับ นัดหมายจองคิวล่วงหน้า 1 วันนะครับ ที่เบอร์ 0866404443 ครับ ขอบคุณครับ